เมื่อเอาไม่อัดติดอย่างฟะเนี่ยกูรอนานแล้วเนี่ยไม่อัดติดแล้วด้วยว่า เอาละสวัสดีครับพบกันกันมาอยู่กับผมเองนะฮะอาปินะฮะไอแมวควาย
ชี้ สี่สี่สี่ อ้าวมีขวดไม่มีไงขวดมันหมดแล้วไปเอามาให้แม่หน่อย
แมวควายหรืออาปินั่นแหละ ฮะแมวควายนะฮะ
ปอกอันที่ไม่เย็นมาให้หน่อย
มาเดินเองมาเดินเอง วันนี้เราจะมาเล่น
ปอก
King Legacy นะฮะหรือ คิงพีช นะ วันนี้ผมจะมาฟาร์มยาวๆนะฮะให้ถึงเวล525นะ เดี๋ยว ฟาร์มให้ดูนะ นี่นะฮะภาพถ้าลงคลิปไปมันจะเผาหน่อยนะฮะเพราะว่าผมทำในมือถือผมไม่ได้ทำในคอมหรืออะไร ระเบิดเงากูใช้ผลชาโดนะทุกคนผลชาโดปรับ skill ใหม่แต่ผมก็ใช้ฟาร์มอยู่ดีอะ ผมไม่อยากสุ่มได้เงินไงเปลืองเงิน อัพเลือดแป๊บ อ่ะฮะผมแนะนำนะถ้าใครใช้ผลชาโดผมเริ่มใช้ skill ค้างคาวเงาก่อนนะฮะแล้วต่อด้วย skill เงาปะทุต่อด้วย skill ระเบิดเงานะแล้วรอไปแล้วใช้ skill เงาปะทุปิดฉากนะ นี่แหละ combo ที่ผมใช้เลื่อนไม่ไหลมากแต่ถ้าไปโดนมันต่อยก่อนก็เลื่อนลดอยู่ดีแหละ ห้ามใช้ดาบหรืออะไรก็ได้นะใช้ผลชาโดอ่ะถ้าใช้ผลชาโดมันจะไม่โดนตีมันตีระยะไกลที่ดีจัดเลยผลชาโดอ่ะ เนี่ยมาตีวงกว้างนะทุกคนผมจะกรอบเวล400นะฮะจริงๆเวล400ก็มาได้แล้วแต่ผมมาตอนเวล450เพราะว่าผมก็อยากตีบอสด้วยเลยไงเก็บฟาร์ม แต่ผมว่าผมจะไปสุ่มผลใหม่ ผมสุ่มผลใหม่ดีกว่าทุกคน ได้เวลาขับเรือ เรืออะไรดี เรือใบใหญ่แล้วกันแค่100 บาทเงินค่าขนม เงินค่าขนมผมทั้งเดือน โอ้ยแม่งแค่ซื้อ100 บาททำไมมันลดไปพันเลยอะ เราไปก่อนเริ่มต้นผม save spawn ไว้สุ่มเจอผลในผลดีๆก็กินแล้วฆ่าตัวตาย ตอนนั้นผมงงตั้งนานเอ๊ะเกาะมันอยู่ตรงไหนวะไม่อยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ยไอ้สองคนนะ350 400เนี่ยอยู่ใกล้กันมากเลยผมก็โง่ตาถั่วไม่เห็น
เจอ ไปสุดไหม
แคน
ทำไมเกมออเดอร์มัน
เวล 500ขึ้นไป ไม่แคน PS ด้วย เราไปก่อนเริ่มต้นกันไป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  let's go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  เฮ้ยชน แต่ผมว่าผมมาแวะกับ stream มาแวะดูกันนะว่าไซบอกมันใช้ราคาเท่าไหร่วะลืม แม่งเรือมันก็ดิบแรงจังเลยโอ้โห ให้กูจอดแบบนี้แป๊บนึง ให้กูจอดคุยกับแก่หลังต้นไม้นั่นก่อนอีป๊อป ให้กูจอดคุยกับแก่บนนั้นก่อน
ดู หางยาว
เนี่ย คือ แต่ผมก็บอกว่าไซบอกมันอยู่ไหนเลยแล้วกันนะ
มีอะไรเนี่ยเหรอ
มันอยู่บนเขาตรงนี้นะ นี่นะคะมันอยู่หลังบนต้นไม้ตรงนี้นะไอ้แก่คนนี้ เหรอครับกี่บาทวะลืม โลนเพิ่ม อ่านเอาเองนะใครอ่านทันหรือ stop อ่านก็ได้1 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน1 ล้านบาทเลยเหรอ รับไม่ได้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  ต่อมามัน แพงเกิน แพงก็แพง หน่อยน่ะ เฮ้ยเรือผมมาจอดตรงนี้ได้ไงวะผมจอดตรงนู้น ไปก่อนเริ่มต้นต่อ คลิปนี้ไม่ยาวมากนะคะทุกคนขี้เกียจอัดต่อ ขี้เกียจไม่อยากอัด อันนี้คือเกาะทรายเกาะทะเลทราย โอ้เรือแม่งก็ดีแบบ ทุกคนใครเครียดกับเรือมั่งไหมเรือแม่งดีไปอะไรของมันเนี่ย ดีทีแม่งไม่หันเข้าเกาะด้วยนะ โอเคผมจำได้แล้วตรงหน้าไป ตรงหน้าไปก็ถึงแล้วแหละ ผมสุ่มผลให้ตัวผมเองนะครับผมไม่ได้มาแจกนะ โอ้แหลกแหลกแหลก เอฟเฟกต์อลังการงานสร้าง ที่สุ่มผลอยู่ใส่ว่า นั่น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 ที่สุ่มผล เงินครับ ขอผลดีๆ อีผลเว้น เออใครกางเขตอาคมวะ ผมกั้นใจไม่ไหวว่ะ กินมึงว่าผลมาป่า ผลมาป่าบอกเคยใช้แล้วนะเพราะต้องผลที่กากมากเลย ผมชอบมาคำรามนะมาคำรามที่ หาที่คำรามเล่นๆกันนะ ไม่ใช่รามในต่อเนื่องเจ๋ง เฮ้ยป่วยรีบฆ่าตัวตาย หาที่ รับคุยรับลืม กลายว่า ความหวาน มันตัวฮาคิราฉันเลย พุ่งชน เออมันจอมันถืออะไรวะ กรงเล็บ เก็บฟาร์มได้อยู่ พุ่งชน ไปเตะไปเตะโอ้จะตาย แต่ถ้าคลิปมันจะยาวไปหน่อยผมก็ไม่อยากให้มันยาวเกินนะฮะแต่ว่าต้องเอาเวลามาตัดต่ออีก เวลาตัดต่อนี่มันนานกว่าเวลาทำคลิปอีก ยำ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 ตีนอตีนอจุ วันนี้นะผมจะเอาคลิปแค่แบบว่าไม่กี่นาทีพอนะ เดินแบบจอมเตรียมจ้ะ โทษพี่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 โทษโทษโทษ วิ่ง มีเควสแต่ว่าเวล500อ้าวซุปเปอร์ไอ้ซัมการเตะเกมเลยเจอกูได้เปล่าคำรามใส่แม่ง โอ๊ย เจ็บ พี่พี่พี่ผมขอโทษพี่ โอ้ยเกือบจะตายแล้วนะซุปเปอร์ มันจะลอยอะไรผมอยู่นั่นเนี่ย เงินมันไปให้หมดเลยไป ฮะเริ่มพันหน้าขึ้นไป ว่ะเร็วแค่ ร้อย เอง
โอ้ยไอ้ไข่ทอง
โหบิดกันตัวหักแล้วมั้ง พี่ฉันนี่ นี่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 กูถือ จอบแต่มัน สมัช สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะเจอกันคลิปหน้าครับ